สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก้มสวยๆสวัสดีค่ะ อันนี้ช่องอะไรลูก ช่องอะไร ช่องของอลิสใช่ไหม
อะไร
อ่า
สองที่จะจะบริปีนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดสองที่
อลิสอยู่ไหนคะนี่ เอา ดูดูลุงดู
แต่หลังจากที่ไอ้แต่ว่าตัวตัวไม้
เป็นห้องปลายฟ้า
ตัวเซียเซียนเก่าน่ะ
ห้องกันไปพอกันใจฟัง
ร้อยเลยค่านั้น
อะ
เปิด
อะไรนะ
มีทำไม
ป้าเบียวของลูกป้าเบียวของ
ทำกันครับตัวนั้น
ไหนไม่เร็ว ตอนนี้เขาอยู่สนามนะคะกำลังเล่งตั้งเวทีกันนะคะ อืม ที่จะเปิดฤดูกาลนี้นะคะวันที่ยี่สิบนี้ค่ะ อืม ไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น มันเปื้อน
จุจุ
นะอลิสอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่
อยู่ที่บ้านแพงพูดสิ
อยู่เป็นเพื่อนแพง
อันไหนร้องร้องร้องเพลงให้พ่อพลอยพ่อพลอยแม่ FC ฟังเร็ว
มาป้าพา
มาส่ง
ป้า ไปไปจะนี่ละบายค่ะพี่ขาวข้า นาวพี่ไม่ต้องละวางค่ะให้ต้องทำได้ละ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากนะเป็นทองปลายฟ้าหนึ่งบทเพลงนะคะ ลบลิขสิทธิ์ของแท้เลยนี่ <laughs> เก่งคักจำได้เบิด นอนฮอตแต่ตื่นนะคะ มาแต่อลิสมาแต่เที่ยงอะนะคะ แต่ว่าเคลียร์เก็บจากในโดมนะคะ มาสนามกีฬามันแพงนะคะอลิสก็นอนท่าพี่เขาปั่นจักรยานลูกไหนไปสัมภาษณ์พ่อมอสเร็ว พ่อมอสทำอะไรอยู่ไปสัมภาษณ์พ่อมอสเร็วไหนเดินเดินไปสัมภาษณ์พ่อมอสเร็วเร็วไปสัมภาษณ์เร็วไปสัมภาษณ์เร็วไปสัมภาษณ์เร็ว
สัมภาษณ์เร็วถามอะไรพ่อ ไปสัมภาษณ์ลุงหนอนเร็วลุงหนอนทำอะไร เอา
พิธีกรเขิน
สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อเจ้าของช่องลืม
นะครับ ก็เมื่อนี้เริ่มดำเนินการแล้วครับ สนามลงสนามแล้วครับนี่ครับ ผม
สั่งเก้าอี้นำเต้ยแล้ว เต้ยเลยเอามาให้
ก็
มานี่เร็วมานี่เร็ว
วันที่สิบ
นี่ครับ
อืม
ลงสนามแล้วดำเนินแป๊บนึงครับติดจาม
ไม่จำ
เขาเห็นเพิ่นปาดอยู่จ้ะ
ฮัทเชย
แล้วเพิ่นก็บีออกดีดีลองมา
เอาผมใส่
อันเฮ็ดเป็นวงแล้วเพิ่นก็บีออกเนาะ
อันนี้ดูป๊าป๊าจะจำ
วันที่สิบเก้าครับ
ปาดดากปาดท้ายมัน
โต๊ะยังเหลือไม่เยอะ เหลือไม่มากนะครับ พี่น้องครับ โทรจองโต๊ะได้เลยในตอนนี้นะครับ ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ แล้วก็วันที่ 20 ครับ เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรแพงอยู่ที่สนามข้างสนามกีฬาบ้านแพงที่เดิมนะครับ พบกับโตเกียวมิวสิกนะครับเวทีใหม่
เนี่ย แล้วเพิ่นก็บีออกจั่งซี้
เวทีโฉมใหม่
อืม
ถ้าอันนี้นะ
นะครับปีนี้บ่ให้เห็นเลย เอออยากให้พี่น้องมาเบิ่งเทื่อเดียวนะครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเทื่อเดียวมือเปิดวง ปีนี้ไม่ให้เห็นเลยนะครับ ที่พี่น้องเห็นไปก็มีแต่ลำเพลินโชว์เนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
นะครับเอาพูดช่องเลยเจ้าของช่องพูด
โอ้โหช่องนี้ช่องใครลูก
ช่องใคร
ช่องใคร
ของของยึด
ช่องของลิศ
ช่องของอลิส
มอสส้มโอ
ครับ กินไหมกินไหม
อันนี้ส้มโอมา
กินไหม
กินไหมคะ
ไปขอป้าเร็ว
ไปขอป้าเร็ว
ส้มโอไหมลูก
ไหนไปขอยังไง พูดยังไง
ขอยังไง
ปลาไทยรีดเนี่ยพี่น้อง
เฮ็ดจังได
อันนี้ก็ได้ เขาเฮ็ดแบบ วิธีใหม่นะแหม
อืมขอบคุณค่ะเร็ว
ที่อันที่เขาฉีกออก
ขอบคุณค่ะ
เอามีดเอาแม่
เขาเฮ็ดดีดี
ทำ
เอาบีออกเฮ็ดระวังมีดอลิสถอยมาก่อนลูก
มียังคมเลยด้วย
พ่อ พ่อน่าจะดูไม่คล่องลูกแป๊บนึง
นี่ อันนี้ อันนี้กระลุงนี่
นี่
มา
ไปไปขอลุงเร็วไป ขอบคุณค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
่ จ้า
อืม
ยิ้มหวานด้วย
มาส่งจะไว้จำนี่นะ
เอากินก่อน
อาชิมดู ไหน อร่อยไหม ชิมสิ เป็นไงคะ
หลายก็เลยบ่แกง
อร่อยไหม
อะไร
คืออะไรคะ
ทอม
ชมอะไร
เธอไม่รู้
ชมไม่รู้
ฉันไม่รู้
ส้มโอ
โอ้
ใช่ค่ะ ส้มโอ เก่งมาก หิวข้าวหรือยัง
ตกว่ะ
ฮะอ้าว
ช่วงปาด
<laughs> อย่างนี้เราใจเสียบเลย
ตั้งติ๊กต็อกครับ
หิวข้าวหรือยังลูก
อ๋ออ๋อ
บ่
ที่
เออ
เวลา
เขาปาด
ช่องติ๊กต็อกเขาปาด
ที่ปาด
หิวไหมไม่เอามาป้อนเอาไหม
โดดทีนะบ่ต้องธรรมดาต้องปาด
จะกินส้มโอเหรอคะแซ่บหลาย
อืมกินได้คือเขาว่ามี
สุดยอดไหม
นั่นอะไรเขาเห็นได้
สุดยอดไหมคะเฮ้ย
แซ่บบ่
ต้องกอต้อยนั่น
ไหนบอกพ่อที่สุดยอดไหม
แข็งละแช่ไว้
สุดยอดไหม
ส้มตำกินก็พอมีแห้งเด้เขาเอาปลาร้าให้ไผวะ
คักหลาย
เอาปลาร้าให้ไผ
มาดีมันตรงมันบ่
แม่น
เอาใจตังไปวัด
อืม
เขาซื้อมาแล้วเขาเอาให้ไผวะ
เอามาถาม
จำบ่ได้ว่าเอาให้ไผเอา
เบิ่งนะคะ
เนี่ยเต็มหมดแล้ว
อะไรนะ
เต็มข้าวหมดแล้วอะ
อะไรนะ
เต็มข้าว
อ๋อเต็มเสื้อหมดแล้ว
แม่จ๋าเขาทำไมอะ
เขามาเข้าห้องน้ำเหรอ เขามาเปิด อ๋อ เขามาเปิด เปิดห้องน้ำลูก
เอาหมาคองหนาหมา
ใช่ เอาห้องน้ำไว้ให้เราไปเข้าห้องน้ำ มาปลดกุญแจไง หมดหรือยัง เอาอีกไหม เอาอีกไปขอพ่อมอสนะ
มันเรียกทุกอย่าง
บ่ครับ
อร่อยไหมลูก เอาอีกไหม
ได้มาตั้งก็เลย
ป้าแกะให้
ปกติบ่ครับ
อืมสองชั่วโมง
สำหรับตัวอีที่สอง
สุดยอดไหมบอกป้าดิส้มส้มโอป้าสุดยอดไหม
อร่อยไหมลูก
เหนียว
อืม
นิ้วหน่อยๆนะ
เดี๋ยว ป้าแกะ
รอรอ
เสียบเหรอ
ลุงนนท์แหละทำไม่ดีเนี่ย
โอ้ยมาเสียบเฮี้ยงสิ
อืม แซ่บหลายปะ
บ๊ายบาย
ไป
แซ่บหลาย
เดี๋ยวลุงแกอยู่ หามือ
ทาร้านทาบุญนะ
หามือเยี่ยมเอา
เบื้องร้านทาบุญนะ
ถ่ายยิบแล้ว
พี่ลิเติร์นอะเวลาเขารอของกินเนี่ย
ใจจดใจจ่ออย่าง
เออ
นี
ว้า
ขอบคุณค่ะ
่แกบ้า
เออสุดยอดไหมอะยกนิ้วให้ลุงนะ
สุดยอดไหม
เออ
ใจหลายแซ่บแซ่บพี่เขาวิ่งเล่นลูก
ไก่ยัง
ไก่อยู่ปล่อยไปทง
ว่ามันเลี้ยงไก่ตี
บ่ใครตียังแต่ไก่ก็เลี้ยงไว้
เอามัดเอาไว้
เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ยังใช่ไหม
รีบมาอีกเร็ว
ฮะ
ไม่ใช่อะ
เรียนโลก
อ๋อ ลุงลุงชัยไปโดมลูก เดี๋ยวลุงชัยมา
โอ้ยเราใช้คลิปแล้วสองสามมือนี่แล้วทำย้อนให้ได้
อ่า
ใช่บอกเล่นว่าแต่ว่ามาครบแล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงมาถ่ายอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ